สวัสดีครับ สวัสดีชาว Gshock by Gzap กับผมกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับ Gshock by Gzap Channel นะครับ Channel ที่ทำให้เพื่อนๆนั้นได้รู้จัก Casio Gshock มากขึ้นครับ รวมถึงทริคดีๆเกี่ยวกับ Casio Gshock ด้วยครับ วันนี้เนี่ยผมเอาซีรีส์หนึ่งมาแนะนำเพื่อนๆได้รู้จักครับ ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดของปี 2020 ด้วยนะครับ จะเป็นซีรีส์ไหนนั้นนะครับ ก่อนที่จะไปชมกันฮะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ด้วยที่สำคัญที่สุดกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับ Channel เราที่สำคัญที่สุดนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ติดตามกันด้วยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูซีรีส์นี้พร้อมกันเลยวันนี้ผมเอามาเห็นไหมฮะ3เรือนเลยครับแน่นอนว่ายกชุดยกซีรีส์มาเลยไปชมกันเลยครับ โอเคครับผมวันนี้นะครับผมเอาซีรีส์หนึ่งนะครับที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Casio Gshock มาให้เพื่อนๆได้รู้จักกันครับซีรีส์ที่ว่านี้คืออะไรครับผมให้ดูนิดนึงฮะซีรีส์ที่ว่านี้คือซีรีส์ของ GR-B200 ครับหรือ Gravitymaster ครับเป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดของเจ้า Gravitymaster หรือฉายานักบินนี่นะฮะคือเขาเรียกว่าเป็น Master of G ทางด้านการบินเลยนะก็ว่าได้เลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมเอามาให้ชมถึง3รุ่นด้วยกันครับผมเพราะว่าในซีรีส์นี้เนี่ยนะครับณตอนนี้เนี่ยมีออกมาได้กันทั้งหมด3สีนะครับถ้าเป็น Standard Model นะฮะ ผมขออนุญาตแนะนำพร้อมๆกันเลยนะครับมีรุ่นไหนบ้างนะครับคือ GRB200-1A2 นะครับ GRB200-1A9 และ GRB200-1A นะครับนี่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าทั้ง3เรือนเนี่ยนะครับจะมีความล้ำความสวยขนาดไหนบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวจะแกะสีพื้นฐานสีดำให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะฮะอ่ะโอเคเจอแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับแกะให้ดูรายละเอียดนะครับแบบละเอียดละเอียด1กล่องก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นผมจะไปแบบ fast forward ให้เพื่อนๆได้ดูเลยว่าแต่ละเรือนดีไซน์เป็นยังไงกล่องภายนอกเป็นดีไซน์ใหม่ของปีนี้เลยครับ ผมว่าสวยนะ ถ้าเป็นกล่องเดิมจะเป็นสีดำฮะถ้าเพื่อนๆจำได้ครับจะเป็นสีดำๆฮะตัวนี้เขาออกดีไซน์มาดูทันสมัยมากขึ้นนะครับมีโลโก้ Gshock ตรงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ตรงนี้นะครับ20 บาร์ Gshock นะครับซิน1983เห็นไหมครับก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับเอาละ แกะมาด้านในครับเพื่อนๆก็จะเจอพวกคู่มือใบรับประกันต่างๆนะครับรวมถึงรายละเอียดของรุ่นนี้เห็นไหมฮะ ที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปตอนแรกครับนี่ Casio G-Shock GR-B200 Gravitymaster ครับหรือฉายานักบินนั่นเองครับผมนี่เป็นซีรีส์สำหรับนักบินเลยที่ต้องอาศัยความแม่นยำของตัวนาฬิกาความถึกความทนของนาฬิกา smartphone link นะครับแล้วก็ quad sensor ด้วยตัวนี้นะครับนี่คือจุดเด่นของเขาเลยนะเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้และที่สำคัญมากับเซ็นเซอร์ถึง4ตัวครับ ฟังก์ชันจัดเต็มแน่ๆฮะนี่คือจุดเด่นของเขาครับผมแน่นอนครับ shock resistant นะครับป้องกันแรงกระแทกนะครับแล้วก็ vibration resistant นะครับแรงสั่นสะเทือนนะครับ200 เมตร water resistant ก็คือกันน้ำระดับ 20 บาร์หรือ 200 เมตรนะครับ smartphone link quad sensor นะครับมากับเซ็นเซอร์ถึง 4 ตัวแล้วก็ LED lighting ครับนี่ฮะมีระบบบลูทูธมาเห็นไหมฮะ นี่เป็นไงฮะนี่คือจุดเด่นของเขานะครับขออนุญาตไปอย่างรวดเร็วครับมาดูพระเอกของเราด้านในครับนี่ นะครับ เอาละ เปิดกล่องมาด้านในนะครับเพื่อนๆก็จะได้เจอกับกล่องแบบนี้นะครับอีกชั้นหนึ่งที่เป็นคอนเซปต์เดียวกับตัวกล่องนอกเลยนะฮะตัวกล่องดูทันสมัยสีสันสวยงามครับผมมีสกรีน G-Shock ตรงด้านข้างนะครับด้านฝาด้านบนก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้ G-Shock แบบนี้เลยนะฮะเป็นกล่องเหล็กนะครับที่ปกป้องตัวนาฬิกานะครับแพ็กเกจของเขาจะเป็น signature ของ G-Shock เลยเปิดมาด้านใน มาดูเจ้าพระเอกของเราดีกว่าครับกับ GR-B200 หรือ Gravitymaster นะครับซีรีส์ 2020 ล่าสุดนะครับว้าว นี่นะครับขออนุญาตแกะปื๊ดนี่นะฮะ นี่พระเอกของเราครับ เป็นไงฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแกะเจ้าที่เหลือออกมาวางให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนนะครับก่อนที่ผมจะพาไปดูรายละเอียดแบบทีละเรือนเลยนะฮะขออนุญาต fast forward ไปอย่างรวดเร็วนะครับโอเคครับผมนี่ฮะพระเอกของเรามาแล้วครับนี่นะครับนี่คือซีรีส์ GR-B200 ครับ Gravitymaster 2020 ใหม่ล่าสุดครับผมหลังจากแกะมาแล้วนี่คือ base model นะครับที่เป็นสี 3 สีแรกที่มีออกมานะครับจริงๆมันมีรุ่น Limited อีกรุ่นหนึ่งที่ออกมานะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ตัวนั้นมาจะเอามา unboxing แล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆดูอีกแน่นอนครับผมเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าซีรีส์ใหม่มันมีอะไรที่เป็นจุดเด่นในเรื่องของดีไซน์นะครับแล้วฟังก์ชันมันจะเด็ดขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาชมไปพร้อมๆกันเลยฮะนี่มาดูเรือนแรกของกระเป๋าผมเรือนแรกนี่ก็ต้องบอกว่ามาในรูปแบบของสีดำเลยครับผมอยากจะให้ดูดีไซน์ก่อนครับ เดี๋ยวผมจะพูดจุดเด่นให้ดูนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเจ้า Gravitymaster หรือว่า GR-B200 นะครับหรือว่า GR-B200 Series 2020 นี้นะฮะให้ดูดีไซน์นิดนึงครับนี่เป็นไงครับเพื่อนๆฮะ ตัวเรือนเนี่ยมีการดีไซน์ออกมาใหม่เลยนะครับตัวเรือนมีการดีไซน์ออกมาใหม่แบบ เปลี่ยนแปลงดีไซน์เลยครับโครงสร้างตรงบริเวณนี้ฮะเพื่อนๆจะสังเกตว่านะครับมันจะคล้ายๆกับ GG B100 หรือว่า Mud Master เลยไหมฮะที่เป็นลักษณะของ texture นะครับตรงนี้ผมต้องบอกว่าเขาทำ texture 3 ชั้นเลยนะ3 ชั้นที่ว่าทั้งชั้นที่เป็นเรซินนะครับแล้วก็เส้นใยนะครับตัวคาร์บอนไฟเบอร์นะครับแล้วก็เรซินใสข้างบนอีกชั้นหนึ่งจะสังเกตว่าถ้าเพื่อนๆดูใกล้ๆให้เห็นไหมฮะ มันจะมีลวดลายชัดเจนในส่วนของคาร์บอนไฟเบอร์เห็นไหมฮะเส้นใยแก้วข้างล่างนี่เห็นไหมฮะ จะเพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยนะครับมันเป็น texture ของตัวคาร์บอนไฟเบอร์แล้วก็ข้างบนเป็นเรซินใสอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้เห็นเขาเรียกว่า texture ชัดเจนนะครับแล้วก็ยังมีความสวยงามอีกด้วยนี่เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากมันทำขึ้นมาเพื่อความสวยงามแล้วมันทำขึ้นมาเพื่อความแข็งแรงทนทานด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้โครงสร้างของเขานะครับผมอย่างที่บอกนะฮะโครงสร้างตัวนี้เนี่ยได้ถูกพัฒนามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมให้ดูฮะเพราะมันคือ carbon core guard นั่นเองนะครับเพราะว่าโครงสร้างของเขาเป็นคาร์บอนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวเรือนข้างในนี้มันก็จะมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นจากรุ่นเดิมๆอีกนะครับ มหาศาลเลยทีเดียวนะครับดีไซน์ของเขานะครับมาดูนะฮะลักษณะของหน้าเรือนของเขานะครับก็จะออกแบบดีไซน์มาแบบล้ำสมัยเลยให้เพื่อนๆนึกฮะหน้าตาของเขาเนี่ยจะเหมือนหน้าปัดบริเวณหน้าปัด control ของเครื่องบินเลยนะ นึกภาพออกไหมฮะเพราะว่าเขาดีไซน์มาในลักษณะของเครื่องบินนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าทางการบินเลยเพราะว่าฉายาเขาคือนักบินเนาะ Gravitymaster นะครับแล้วก็เจ้าปุ่มดีไซน์ตรงนี้ครับเห็นไหมฮะเขาดีไซน์มา 3 ปุ่มตรงนี้เนี่ยที่เห็นชัดๆเลยเนี่ยนะครับ Inspiration หรือการออกแบบเนี่ยนะครับมันจะสื่อให้เรานึกถึงนะครับปุ่ม control ของเฮลิคอปเตอร์ฮะเห็นไหมฮะ นี่นะครับที่มีความโดดเด่นเลยนะครับแล้วก็สามารถกดใช้งานได้ง่ายด้วยไหมฮะตัวปุ่มของเขากดใช้งานได้ง่ายนะครับแล้วก็นึกภาพเหมือนตัวเฮลิคอปเตอร์เลยนี่ครับนี่คือความตั้งใจของเขานะครับแล้วก็ตัวหน้าปัดด้านหน้านี้นะครับในสีดำเนี่ยนะครับมีโทนตรงจุดบอกเวลาแล้วก็เข็มเป็นสีขาวตัวหนังสือสีแดงตัดกับสีดำสวยงามเลยทีเดียวครับเพื่อนๆฮะ สวยงามเลยทีเดียวครับแล้วก็ตัวสายครับผม texture ตัวสายนะครับจะเป็นลักษณะสีดำครับผม นี่ตัวสายของเขามีความหนานะมีความหนาแล้วก็แข็งแรงนะครับนี่เห็นไหมฮะตัวบริเวณข้อสายตรงนี้นะครับจะมีเขาเรียกว่าตัวหกเหลี่ยมยึดอยู่นะครับที่เป็นหมุดเขาเรียกว่าหมุดสีเงินเนาะแล้วก็มีกรอบสีแดงๆรอบๆเห็นไหมฮะ นี่ปุ่มกดบริเวณด้านข้างตรงนี้นะครับดีไซน์ข้างๆเนี่ยนะฮะจะเป็นปุ่มกดสีดำ เห็นไหมครับ2ปุ่มด้านนี้นะครับแต่ฝั่งนี้อย่างที่ผมบอกครับเขาดีไซน์ออกมาให้เรานึกถึง แผง control ของเฮลิคอปเตอร์เลยครับ นะครับแบบนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ inspiration ของเขานะด้านสายสั้นครับนี่ตรงที่รัดสายมีคำว่า G-Shock นะครับเป็นเรซินหนาๆแข็งๆเลยแล้วก็มีสกรีนคำว่า Shock Resist นะครับกันแรงกระแทกนะครับตัวรัดสายตรงนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะพลาสติกสีดำนะครับนะจะออกแนวแบบเท่ๆนิดนึงนะ ออกทางสื่อไปทางแบบคือให้มีคอนเซปต์เข้ากันกับตัวเรือนนะครับตรงข้อสายบริเวณนี้ทำให้ดูมีความแข็งแรงทนทานครับผม ตรงปุ่มกดไฟบริเวณนี้ผมว่าเด่นนะ เหมือนปุ่ม control บริเวณหน้าแผงเครื่องบินอะไรอย่างนี้เนาะเขาดีไซน์มาแล้วตรงนี้สกรีนคำว่า Quad Sensor ครับอย่างที่ผมบอกตัวนี้มาพร้อมเซ็นเซอร์ถึง 4 ตัวเลยทีเดียวครับ ตรงด้านหลังคำว่า back ตรงนี้นะครับสกรีนชัดเจนว่า carbon core guard ครับผมจุดเด่นของรุ่นนี้ รองรับระบบบลูทูธครับผม นะครับแล้วก็ texture สายด้านในเป็นแบบนี้ครับเห็นไหมฮะ สวยงามเลยผมว่าดีไซน์ของเขานะทำออกมาให้เป็นลักษณะให้เรานึกถึงเขาเรียกว่านึกถึงตัวเฮลิคอปเตอร์จริงๆแล้วครับ สวยงามครับนี่คือขนาดหน้าเรือนของเขาครับ แล้วก็น้ำหนักครับสังเกตไหมว่าน้ำหนักเบาไม่ถึง100กรัมครับคือไม่ถึง1ขีดครับเบามาก น้ำหนักเบามากครับแต่แน่นอนครับมันเบาแต่มันมาพร้อมความแข็งแรงครับผมนี่ผมขออนุญาตขึ้นข้อให้ดูครับนี่เรือนแรกผมพูดรายละเอียดเยอะหน่อยนะเดี๋ยวเรือนต่อไปนะครับเราก็จะไปกับรายละเอียดอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าเรารู้แล้วว่าวัสดุของเขาเป็นยังไงนี่ครับ ขึ้นข้อยังรอเลยครับเพื่อนๆ พอเป็นสีดำแล้วคือใครที่ชื่นชอบโทนนาฬิกาสีดำนะหรือว่าโทนสีเข้มๆนะผมบอกเลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับแล้วที่สำคัญนะครับคุณผู้ชาย นะครับพี่ๆผู้ชายทั้งหลายครับเต็มข้อแน่นอนครับผมขนาดนี้ผมต้องบอกว่าพอๆกับมัดมาสเตอร์เลยครับใหญ่เต็มข้อแน่นอนครับหน้าปัดเรือนนะครับหน้าเรือนนี้ดูชัดนะครับแล้วก็ตัวจุดบอกเวลาตัวเข็มเนี่ยเป็นสีขาวชัดเจนพรายน้ำสวยงามแน่นอนนะครับและมาที่สำคัญที่สุดนะฮะมาพร้อมระบบถึง2ระบบก็คือดิจิตอลกับอนาล็อกนะครับตรงหน้าจอบริเวณนี้เนี่ยเห็นไหมฮะมีหน้าจอดิจิตอลสามารถบอกวันที่แล้วก็บอกเวลาได้นะครับนี่สวยงามครับเดี๋ยวผมจะพูดในเรื่องของฟังก์ชันของเขาตอนท้ายเลยนะเราไปเรื่องของดีไซน์ก่อนนะครับผมผ่านนะฮะเดี๋ยวไปเรือนต่อไปเลยครับจะได้ดูดีไซน์กันครบทั้ง3เรือนก่อนคราวนี้ผมจะไปเร็วขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าเรารู้แล้วว่า detail ของวัสดุเป็นยังไงบ้างเรือนนี้นะครับมาในรูปแบบของสีส้มภายใต้รหัสชื่อรุ่นว่า GR-B200-1A9 นะครับตัวแรก GR-B200-1A นะครับผมทวนให้นะฮะตัวนี้นะครับมาในโทนแบบสีส้มเลยครับเพื่อนๆฮะนี่ดูหน้าเรือนครับเพื่อนๆหน้าเรือนของเขานะครับดีไซน์เป็นสีดำตัดส้มเลยครับ แล้วก็ผมอยากให้ดูตรงนี้ครับ texture ตัวคาร์บอนนะครับที่ตัดกับเรซินใสนี่ แหมมันบาดตาแล้วมันสวยจริงๆเลยครับเพื่อนๆครับ สวยนะ ผมชอบ texture ตัวคาร์บอนมากๆเลยครับแล้วหน้าเรือนเนี่ยตัวนี้ดีไซน์มานะครับตัวสายเป็นลักษณะสีส้มครับสีส้มแบบ rescue นะ สีส้มแบบ rescue เลยนะครับส้มไม่ใช่ส้มแบบจี๊ดมากนะฮะส้มจะดูเข้มๆหน่อยนะครับส้มจะดูเข้มๆหน่อยนะครับแล้วก็ตัวรัดสายตรงนี้แล้วก็ตะขอตรงนี้เป็นสีดำนะครับโครงสร้างด้านหลังเป็นแบบนี้เลยฮะนี่ดีไซน์ของสีส้มครับ คาร์บอนคอกาดนะครับวัสดุโลหะด้านหลังตรง cover back นะครับปุ่มกดเช่นเดียวกันนะครับตรงด้านข้างนะฮะ ทำให้เรานึกถึงเฮลิคอปเตอร์แล้วก็สามารถกดใช้งานได้ง่ายเลยนะครับนี่เห็นไหมครับผมทาบข้อให้ดูนะครับสำหรับสีส้ม ใครที่ชื่นชอบโทนสีประมาณนี้ครับ texture คาร์บอนใสๆตรงนี้ลวดลายตะข่ายกับสีส้มนะครับหน้าเรือนเป็นไงครับสวยไหมครับ ใครที่ชื่นชอบโทนสีประมาณนี้นะผมบอกเลยว่าหล่อเลยฮะ หล่อเลยไม่ซ้ำใครนะครับตรงหน้าปัดจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆสังเกตตรงด้านบนตรง 12 นาฬิกากับตรง 6 นาฬิกาฮะเขาก็จะมีลูกเล่นในเรื่องของตัว ลักษณะเข็มเห็นไหมฮะ เป็นลูกศรใหญ่ๆแล้วก็เป็นลูกศรชี้แบบนี้นะครับนะแต่ให้ดีไซน์ของเขาแบบสวยงามเหมาะสมกับ Gravitymaster เลยนะ ให้ดูภาพยาวครับ นี่ส้มตัดดำหล่อเลยทีเดียว สวยไหมครับเอาละครับผมไปที่เรือนสุดท้ายนะครับ นี่ดูดีไซน์กันชัดๆเรือนสุดท้ายนี้ต้องบอกว่าทีเด็ดเลยนี่ใครที่ชื่นชอบสีดำและโทนสีน้ำเงินนะครับมาดูตัวนี้ฮะตัวนี้เนี่ยนะครับภายใต้รหัสชื่อรุ่นว่า GR-B200-1A2 ครับผมก็มาพร้อมสีดำน้ำเงินครับหน้าปัดนะครับดีไซน์ออกมาจะสังเกตว่าหน้าปัดแต่ละเรือนไม่เหมือนกันเลยนะเป็นสีเทาครับผมสีเทาตัดดำและที่สำคัญตรงบริเวณนี้ฮะจะสังเกตเห็นไหมครับเป็น texture สีน้ำเงินครับ แต่ละตัวเนี่ย texture จะไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆนะเห็นไหมนะครับผมเทียบให้ดูเลยนะครับ texture ตรงหน้าปัดตรงนี้ เห็นไหมฮะจะเป็นสีขาวจะเป็นสีเทาแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินครับแหม่สวยเลยทีเดียวครับด้านในตรงนี้ อาจจะเพราะว่าผมชอบสีน้ำเงินนะเพื่อนๆนะผมดูตัวนี้แล้วถูกใจมากเลยนะครับตรงเคปตรงไฟเบอร์นะครับตรงเส้นใยไฟเบอร์ตรงนี้นะครับคาร์บอนตรงนี้สวยงามครับแล้วตัดกับสีดำแล้วผมให้ดูครับ ดำกับน้ำเงินนี่แหม่ มันโดนใจผมจริงๆเลยโดนใจเพื่อนๆหรือเปล่าลองดูครับ <laughs> นะครับดีไซน์สวยมากครับสีน้ำเงินครับด้านนี้ก็จะเป็นสีดำตัดน้ำเงินตัวลักษณะสายนะครับเป็นสีน้ำเงินสวยงามฮะน้ำเงินเข้มๆเลยนะครับ texture ด้านหลังนะครับนี่โครงสร้างสีเงินตัดดำนะครับ cover back ด้านหลังเป็น steel สีเงินนะครับผมทาบข้อให้ดูเลยครับสำหรับดีไซน์สีน้ำเงินครับ เป็นไงครับนี่ เวลาเราใส่ทาบข้ออย่างนี้นะครับแน่นอนว่าเด่นๆคือจะเป็นสีดำแล้วมันจะมีสีน้ำเงินตัดๆนิดนึงเวลาเรามองอย่างนี้ฮะเวลามองบนข้อมือเห็นไหมครับ สวยเลยนะเพื่อนๆนะ คืออาจจะเพราะว่าผมเองนะชอบโทนสีเข้มๆด้วยฮะ เจอสีโทนสีดำน้ำเงินนี่ผมแหมถูกใจเลยทีเดียวสวยเลยครับผมแล้วขนาดตัวเรือนที่ค่อนข้างเต็มข้อนะครับสำหรับ คุณผู้ชายทั้งหลายนะครับหรือว่าพี่ผู้ชายทั้งหลายผมว่าชอบแน่ๆฮะนี่นะครับนี่คือในส่วนของดีไซน์ตัวสีน้ำเงินครับผมว้าวเป็นไงครับ สวยงามไหมฮะทั้ง 3 เรือนนะครับ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว คราวนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของฟังก์ชันนิดนึงครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่เราดูดีไซน์ของทั้ง 3 เรือนแล้วครับ ก็ต้องบอกว่าฟังก์ชันในส่วนของเจ้า GR-B200 เนี่ยก็ได้มีการอัปเกรดมาอย่างเต็มที่เลยครับ เพราะว่าอะไรฮะหนึ่งเลยเขามาพร้อม Quad Sensor ครับ Quad Sensor ที่ว่านี้ก็คือเขามีเซ็นเซอร์ในส่วนของการวัดความสูง วัดอุณหภูมินะครับ มีเข็มทิศดิจิตอลรวมถึงเซ็นเซอร์การนับก้าวหรือว่า Step Counter ครับ 4 เซ็นเซอร์ด้วยกันครับผม ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มาพร้อมฟังก์ชันที่จัดเต็มมากๆ และที่สำคัญที่สุดมันมีฟังก์ชันที่ support การบินด้วย ตามความโดดเด่นของเขาเลยที่ทำมา support สำหรับกลุ่มที่เป็นนักบินทั้งหลายแหล่หรือคนที่ใช้งานทางด้าน Gravitymaster นะครับหรือว่าการบินนะฮะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยในเรื่องของเซ็นเซอร์วัดความสูงของเขาเนี่ยเวลาเราเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนหรือ GPS ในสมาร์ทโฟนเนี่ยมันจะ tracking ในส่วนของความสูงเวลาเราบินด้วยครับเวลาเราบินไปเนี่ยนะครับตัวนาฬิกามันจะบันทึก ในเรื่องของความสูงไว้อัตโนมัตินะครับตลอดระยะทางการบินเลย แล้วก็สามารถลิงก์ข้อมูลไปที่ตัวสมาร์ทโฟนนะครับกับตัวแอปของ G-Shock เองแล้วเราจะเห็นเป็น tracking เลยครับ นี่เป็นไงครับเจ๋งไหมครับเรายังสามารถ record นะครับในเรื่องของกราฟตัวนี้เนี่ยนะครับที่เรามีการเดินทางแล้วตัว record การบินเนี่ยนะครับเอาไว้ดูได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังก์ชันในเรื่องของการ support ทางด้านการบินเนี่ยมีใส่ให้มานะครับที่โดดเด่นแตกต่างจากรุ่นอื่นเลยทีเดียวครับเป็นไงบ้างนะครับและที่สำคัญที่สุดตัว Step Counter ยังสามารถคำนวณในส่วนของตัวแคลอรี่ของผู้ใช้งานได้ด้วยครับการนับก้าวนั่นเองเวลาเราเดินทางเวลาเราอยู่ในภูมิภาคต่างๆนะครับนี่คือข้อดีของ Step Counter ครับและที่สำคัญมันวัดอุณหภูมิได้ด้วยครับผมนะครับและยังมีในส่วนของเข็มทิศดิจิตอลด้วยผมขออนุญาตกดเซ็นเซอร์ต่างๆให้ดูนะครับนี่นะครับฝั่งนี้เป็น altimeter ครับผม altimeter คือมาตรวัดความสูงนะครับตัวนี้สังเกตไหมฮะมันจะขึ้นว่า61 เมตรนี่คือความสูงนะครับณตอนนี้นะครับวัดจาก ความสูงของระดับน้ำทะเลไหมครับนี่นะครับด้านบนครับผมด้านบนเป็น compass นะครับหรือว่าเข็มทิศดิจิตอลนะครับแน่นอนครับ เวลาผมหมุนเนี่ยนะครับตัวเข็มวินาทีก็จะชี้ไปที่ทิศเหนือตลอดเวลา ไหมครับนี่คือระบบเข็มทิศดิจิตอลของ G-Shock นั่นเองเห็นไหมครับ นะครับนี่เป็นไงครับไม่ธรรมดาเลยนะครับแล้วคราวนี้นะครับผมขออนุญาตไปที่โหมดอื่นบ้างนะครับ อันนี้นะครับเป็นหน้าจอในเรื่องของเวลานะครับบารอมิเตอร์ครับผม มาตรวัดในเรื่องของความกดอากาศครับผมนี่เห็นไหมฮะ นี่จะมีหน่วยวัดความกดอากาศตรงนี้ให้ดูเลย temperature ครับผมวัดในส่วนของอุณหภูมิเห็นไหมครับ 29.4 องศาเซลเซียสนะครับวัดอุณหภูมิได้ด้วยนะครับนี่ record ครับผมมันจะสามารถ record อย่างที่ผมบอกครับว่ามันสามารถ record ระดับความสูงในขณะที่เราใช้ เครื่องหรือว่าเราบินไปกับเครื่องบินครับสามารถวัดความสูงแล้วก็ลงเป็น record ให้กับเราได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ใช้ทางด้านการบินนะครับนี่นะครับแล้วก็ Sunrise Sunset ครับสามารถดูเวลาพระอาทิตย์ขึ้นลงได้ด้วย แน่ไม่ธรรมดานะครับ Quad Sensor นี่มาพร้อมฟังก์ชันจัดเต็มจริงๆครับเพราะฉะนั้นดูเวลาพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ลงได้ด้วยครับผม Stopwatch นะครับจับเวลา Timer นะครับจับเวลาถอยหลัง Alarm ตั้งปลุกครับผมแล้วก็ World Time ดูเวลาโลกได้ด้วยครับผมนี่เป็นไงครับในส่วนของปุ่มซ้ายบนตรงนี้นะครับเป็น Display ฮะเราสามารถกดเลื่อนได้ว่าจะดูเป็นเวลาที่เป็นดิจิตอลนะครับหรือว่าเราจะสามารถดูในส่วนของ Step Counter ฮะเห็นไหมฮะที่ผมบอกว่ามันมีเซ็นเซอร์การนับก้าวมาด้วยเห็นไหมฮะเวลาเราใช้ใส่ไปมันก็จะนับก้าวและคำนวณแคลอรี่ให้เราได้ด้วยหรือจะดูเป็นหน้าจอที่บอกวันเดือนนะครับแล้วก็ปีเห็นไหมครับนี่ ฟังฟังก์ชันแล้วดูน่าสนใจไหมครับผมพูดฟังก์ชันมานี่แหม <laughs> ยาวนานเลยนะครับแล้วนี่ก็ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มในส่วนของการเชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนครับซึ่งวันนี้ผมจะยังไม่ได้พูดถึงแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนิดหนึ่งนะครับเวลาเราเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนมันก็จะสามารถไปตั้งค่าต่างๆอย่างที่ผมบอกครับไม่ว่าจะเป็นการตั้ง World Time นะครับ Alarm Timer รวมถึงการดึงข้อมูลในเรื่องของการบินครับที่ตัวนาฬิกามันบันทึกไว้ transfer ไปที่ตัวมือถือของเราเพื่อที่จะดู record ในการบินได้ด้วยครับผม ไม่ธรรมดาใช่ไหมครับในส่วนของ GR-B200 นี่เป็นไงบ้างครับข้อมูลจัดเต็มมากๆครับเพื่อนๆครับก็คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของสนนราคานิดนึงครับผมณตอนนี้เนี่ยนะครับก็มีเปิดตัวเข้ามาที่ประเทศไทยแล้วนะเท่าที่ผมเห็นนะครับมีเปิดตัวเข้ามาแล้วนะครับในบ้านเราเนี่ยนะครับในประเทศไทยเนี่ยราคาผมเห็นคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ 13,000 ถึง 14,000 ประมาณนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับประมาณ 13,000 ถึง 14,000 บาทประมาณนี้นี่คือราคาของเขาก็ราคาใกล้เคียงกับตัว Mudmaster ครับผม Mudmaster GGB 100 ราคาเปิดตัวราคาป้ายก็จะอยู่ที่ 13,900 บาทราคาใกล้เคียงเลยครับราคาใกล้เคียงฟังก์ชันใกล้เคียงกันเลยแต่มีความโดดเด่นที่แตกต่างกันเพราะว่าใช้ในเรื่องของการบินโดยตรงนะครับดีไซน์สวยงามเลยทีเดียวฟังก์ชันจัดเต็มนะครับส่วนราคานอกๆหรือโปรโมชั่นต่างๆก็ลองติดตามครับสามารถเข้าไปดูที่เพจของเราได้ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปได้ครับผมนี่เป็นไงฮะวันนี้ก็มาให้ข้อมูลเพื่อนๆไว้นะครับเผื่อว่าเพื่อนๆจะสามารถเอาไปเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับกับเจ้ารุ่นใหม่ล่าสุด GR-B200 ครับวันนี้ผมมาคลิปอาจจะยาวหน่อยแต่เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการเอาไปใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการเลือกซื้อเจ้านาฬิกา Casio G-Shock รุ่นใหม่ๆมาใช้งานครับให้ดูอีกครั้งหนึ่งชัดๆครับทั้ง3เรือนเป็นไงฮะ นี่ สวยงามเลยครับเพื่อนๆสวยงามเลยครับ texture ของคาร์บอนนี่ สะดุดตาเตะตามากๆครับสำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เยอะๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับติดตาม channel ของเราไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้แจ้งเตือนกันไปนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนขอบคุณครับ